เมื่อกี้ได้ร่วมเดินแฟชั่นโชว์ด้วยใช่ไหมคะเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะ สนุกค่ะ เป็นเกียรติมากเลยที่คุณหนึ่งได้ชวนที่ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ที่คุณหนึ่งได้ชวนแอนมาเป็นspecial guest ของงาน Beauty Gem วันนี้ค่ะ
ว่าตรงคอเราก็คือเด่นมากเหมือนกัน
ใช่ค่ะ อันนี้คือเปลี่ยนจากเซตแรกค่ะ
ใช่
ใช่ เซตแรกจะเป็นตัวโทพาส
ตอนแรกเป็นสีฟ้า
อ่า
สีฟ้า แล้วก็อันนี้เปลี่ยนโดยเฉพาะมาสัมภาษณ์กับทุกคน
อ๋อ วันนี้ใส่ไปกี่เส้นแล้วแอนวันนี้แอนใส่ไปกี่เส้นแล้ว
เอาใจ สองเซตค่ะ
อยากจะอีกสักเส้นไหม
ถ้าทางแบรนด์ให้แอนก็รับค่ะ
แล้วเซตนี้มีความพิเศษยังไงบ้าง
เรา เอาเส้นที่เดินก่อนก็ได้เส้นที่เดินที่โชว์ใช่
อ๋อเซตที่เดินใช่ไหมคะ ตัวมันจะเป็นแบบโทแพสซึ่งจะส่งพลังความสุข แล้วก็ความ happiness ความแบบพลังบวก ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เพิ่งจะได้เป็นเซตใหม่ก่อนเดินเข้ามาเลยยังไม่ได้ทำประวัติ
ดูยิ่งใหญ่เนาะอันเนี้ยเซตนี้
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็เบามาก
ดูยิ่งใหญ่นะ
อีกนิดนึงก็คือไข่ไก่แล้วอะ
ใช่สวยมากค่ะสวย
ปกติเราเป็นคนที่ชอบเครื่องเพชรอะไรแบบนี้อยู่แล้วไหม
ชอบค่ะเขาบอกว่า diamonds are a girl's best friend
อ๋อ
ใช่ ชอบค่ะ ถ้าได้ใส่ก็อยากใส่บ่อยๆค่ะ
เรารู้สึกว่าแบบของ Beauty Gems อะค่ะ มันแบบเขาเรียกอะไรนะดีไซน์หรือแบบคอลเลคชันต่างๆของเขามันสวยยังไงบ้างถูกใจเรายังไงบ้าง
อย่างแรกเลยนะคะ ชอบ Beauty Gem ตรงที่เจ้าของเป็นคนไทย มันเป็นแบรนด์ไทย เป็น soft power ที่เราได้แบบนำเสนอให้ทั่วโลกเห็นว่าคนไทย แบรนด์ไทยทำได้ถึงแบบ ระดับจักรวาลได้เลย ใช่ แล้วก็ชอบดีไซน์แต่ละดีไซน์ไม่เหมือนกัน แล้วก็จะมีความทันสมัยด้วยแบบตัวผึ้งของเซตแรก แอนก็เคยใส่ตัวที่แบบไม่ได้มีสีแต่เป็นเพชรอย่างเดียว ก็คือแบบใส่กับทุกอย่างได้ใส่กับ everyday look ตอนที่แอนได้เป็น พิธีกรของ Miss Global แอนก็ใส่เป็นแบบตัว choker แล้วก็ตัวเส้นแบบ อันนั้นแหละ <laughs> แต่ว่าชอบที่ดีไซน์แต่ละชิ้นมีความทันสมัยมีความ modern ที่ใส่ได้แบบทุกทุกเทศกาลได้
แสดงว่าทุกคอลเลคชันที่ของ Beauty Gems ออกมาก็คือถูกใจ
ใช่ค่ะทุกครั้งมีคอลเลกชันปล่อยแอนก็จะขอใส่งานนี้ได้ไหมแล้วก็ทางทีมงานน่ารักมากให้แอนยืมตลอด
เรียกว่าถูกใจ เรื่องนี้คือต้องมีการ์ดสัก5 คนขึ้นไปเลยไหมเดินประกบ
ตอนนี้ยังไม่เห็นการ นั้นแอนอาจจะเดินไปฝั่งนี้
ฝากค่ะ Beauty Gems คอลเลคชันใหม่เนาะ
ค่ะก็ฝากทุกคนเข้าไปดูคอลเลกชันใหม่ของ Beauty Gem นะคะ มีความทันสมัย มีความสีสัน แล้วช่วงนี้เป็นช่วง Pride ด้วย ก็มีแบบ Rainbow มีความ colorful ด้วยนะคะ Everyday Look ก็ใส่ได้ ไปต่างประเทศก็ใส่ได้ค่ะ ก็ฝากทุกคนมา เชิญดูคอลเลกชันต่างๆค่ะ
มาช็อป อ่ะ ขออนุญาต
จะตอบเรื่องไหนก่อนครับ <laughs> อ่ะ
เรื่องเอาเรื่องล่าสุดก็ได้
กลัวลงค่ะ
ดราม่าที่ผ่านมา
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะ
พอมีเรื่อง
ตอนให้ต่อไปฝั่งนี้ หรือว่าให้ต่อ
ฝั่ง
มอง
ไปฝั่งนี้
นี้เอา
ตรงกลางอะไร
ฝั่งนี้โอเค โอเคโอเค
เอาที่หนูเป็นธรรมชาติเลยลูกเพราะว่า
โอเค
เออได้
เดี๋ยวเขาไอ้นี่
ได้ อ่ะล่าสุดก็คือมีดราม่าที่ประเด็นล่าสุดอะเนาะตอบคำถามเรื่อง
ที่เรา ที่เราให้ตอบสัมภาษณ์ไป
วีนา follow อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีดราม่าตามมาเราพอได้เห็น feedback กระแสบ้างไหม
เห็นบ้างค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยติดตามเท่าไหร่ ไปไหนก็มีดราม่าตามตลอดแหมไม่ใช่ค่ะ จริงๆแอนเห็นด้วยค่ะ แอนเห็นดราม่าที่ ได้ตามมาตอนที่แอนตอบคำถาม แต่ว่าจริงๆแอนไม่ได้มีความแบบหวังไม่ดีกับใครเลย ที่แอนพูดคือแอนจริงๆแอนไม่ควรที่จะต้องมาอธิบายด้วยซ้ำแต่ว่า เพื่อความสบายใจของคนอื่นนะคะ แอนเป็นคนที่แปลภาษาอังกฤษจากแบบภาษาอังกฤษเป็นไทยเลย แล้วมันอาจจะออกมาแบบ direct ตรงเกินไป โดยที่คนเขาอาจจะแบบคิดว่ามันออกมาผิดออกมาไม่น่ารัก ซึ่งแอนไม่ได้เป็นคนแบบนั้นอยู่แล้ว แอนแค่หมายถึงว่าแอนเข้าใจในเรื่องของการแข่งขัน ว่าทำไมเขาอาจจะต้องทำแบบนี้หรือแบบนี้เพื่อที่จะเปิดเส้นทางให้เขามันง่ายขึ้น เพื่อที่จะไปได้มงกุฎไม่ได้เกี่ยวกับว่าอะไรเกี่ยวกับเวทีไม่ได้เกี่ยวกับตรงนั้นเลยค่ะ แอนเข้าใจในเรื่องของ สปิริตของเป็นนักกีฬาว่าเราจะสู้เราจะทำทุกอย่างให้มันทำให้ง่ายขึ้น
เพราะว่าบางส่วนเขาก็เข้าใจแอนตรงเรื่องภาษาไทย
ค่ะ
ว่าเราก็ไม่ใช่ว่าแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช
เออเราอ่ยากจะขอบคุณในส่วนที่เข้าใจตรงนี้ส่วนหนึ่งยังไงบ้าง
ค่ะก็ใช่ค่ะ อยากขอบคุณทุกคนที่เข้าใจภาษาไทยของแอน แล้วก็ช่วย อธิบายให้ทุกคนว่าแอนเป็นคนแบบไหนแบบเป็นคน direct แล้วก็ภาษาของแอนก็ เรียนทุกวันค่ะ เรียนให้มันดีขึ้นทุกวัน แล้วมันอาจจะไม่ได้ดีพอที่แบบคนอื่นได้เข้าใจแบบ 100% ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ส่งกำลังใจให้แอนด้วย แล้วก็ส่งพลังบวกให้แอนค่ะ แต่ว่าเรื่องดราม่านี้ขอให้มันผ่านไปนะคะ แล้วว่าเพราะมัน หลายอาทิตย์แล้วค่ะ เราควรที่จะไปโฟกัสเรื่องอื่น อย่างเช่นน้องโอปอลกำลังจะประกวด Miss World ขอให้ทุกคนส่งกำลังใจให้น้องด้วย แล้วก็Miss Universe Thailand ก็มีการประกวดของแต่ละจังหวัดก็ส่งกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเข้าประกวดเลยค่ะ
หนูมีเครียดไหมกับอาทิตย์ที่ผ่านมาไหมเพราะว่าคนมันตีความไปอีกแง่หนึ่งอะไรเงี้ยเพราะส่วนใหญ่มันจะมาลงที่เราค่อนข้างจะเยอะมากกว่าอะไรเงี้ย
จริงๆในมุมมองของแอนนะคะแอนไม่ได้ติดตามเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าแอนเชื่อว่าทุกคนมีมุมมองที่แตกต่างกันอยู่แล้ว แล้วในมุมมองของคนที่ไม่ชอบเราเราก็จะผิดตลอด เลยแอนก็ทำใจไว้โอเคเราทุกอย่างที่เราพูดมันคือ ความคิดเห็นของเรา แล้วก็มันอาจจะไม่ได้ตรงกับแบบบางคนก็ได้ ซึ่งให้มันผ่านไปแล้วก็อาจจะแบบมีความไม่เข้าใจบ้าง แต่ว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ เรายังมีอีกหลายเรื่องที่แบบควรที่จะโฟกัส
แสดงว่าเรารับมือได้
เขามองว่าแอนกำลังเหมือนแบบดูถูกเวทีเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีการดูถูกเลยค่ะ แอนเข้าใจในเรื่องของการ business แล้วก็คือไม่ได้มีการดูถูกเลย เหมือนที่แอนได้อธิบายไปเมื่อกี้ แอนพูดเหมือนหมายถึงว่าการแข่งขัน มันมีแบบ เราต้องโฟกัสในแง่ของ แบบสู้ว่ามันเป็นการแข่งขันโอเคเราจะทำยังไงบ้างเพื่อที่จะให้เส้นทางมันเปิดให้มันง่ายขึ้นแล้วถ้าเรา feel ว่าเราต้องทำแบบนี้ก็ทำไปเลยเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาเองว่าเขาจะทำยังไงใช่
ใจหนูมีอยากจะเคลียร์หรือให้มันแบบชัดเจนไหมเพราะว่าเนาะมันก็ดูเหมือนเป็นศึกสองคนอะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกตัวหนูอะ
เคลียร์อะไรคะ
เคลียร์กับเขาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อว่า
เคลียร์กับวีนาอ่ะทำความเข้าใจกันว่า
ในสิ่งที่เราสื่อ มันไม่ได้หมายความว่า
ไม่ได้พูดไม่ได้เปิด
พูดกันตรงๆเลยไม่ต้องผ่านแบบ คน
ผ่านสื่อ
ที่สามหรืออะไร
แบบ
เพื่อให้
ฮะ
หมายถึงแบบว่าพูดคุย
คือแบบที่หนูจะสื่อมันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
อาจจะอธิบายกับ
อ๋อ
วีนาไหมอยากอธิบายกับวีนาไหม
ได้มีโอกาสพูดกับตัวกับเจ้า
เคลียร์ใจ
อ๋ออ๋อ
ตัว
เคลียร์ใจเขาเรียกเคลียร์ใจ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะแอนเชื่อว่าทางเขาก็เข้าใจว่ามันเป็นแบบ
บริบทสื่อ
เป็น เรื่องของ ใครพูดอะไรบลาขอไม่อยากแบบไป entertain ดราม่าที่มันไม่ควรที่จะเป็นดราม่าตั้งแต่แรก
แสดงว่าเรา
พอเจอแบบนี้มันเก่งไหม ในการที่จะ
มันเก่งเพราะว่าหนูเห็นพี่ๆมาแล้วหนูเครียดตลอดเลย หนูไม่กล้าพูดอะไรหนูพูดอะไรก็ผิดไปหมด
มีแต่คนยิ้มแย้มใส่ไง
เออเออ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
นี่แหละคือตัวแอน
<laughs> คือหนูพูดตามที่หนูคิดหนูไม่ได้แบบ
เออ
หนูเป็นคนแบบนั้นนะหนูไม่ได้แบบหวังดีกับใครหนูก็อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จอยากให้ทุกคนทำให้ดีที่สุดไปแข่งก็ขอให้ได้มงไปทำอะไรก็ขอให้ได้ทางนั้นขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะไปไหนก็ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆนะคะสาธุ
เหมือนมีดราม่าคนก็จับจ้องแอนตลอด
เออ มากขึ้นเลย
ใช่ค่ะไม่เป็นไรค่ะถ้าเขาต้องมีใครที่ต้องโยนดราม่าใส่โยนมาทางนี้ได้เลยค่ะเพราะว่า
รับไหวเหรอ
รับได้ค่ะเพราะว่าบางคนเขาอาจจะแบบไม่ได้มีอะไรทำแล้วก็อยากมี outlet
เออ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 
ก็ ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า
เดี๋ยว เราจอดรถ
ไม่ได้เกรงกับการที่จะต้องตอบคำถาม เรื่องประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ใช่ไหมแอน
ไม่เก่งค่ะเพราะว่าแอนไม่เคยแบบหวังดีกับใครเลยถ้าใครอยากไม่
ไม่เคยไม่
เคยผิดหวังกับใคร
ไม่เคยไม่หวังดีกับใคร
ไม่เคยไม่หวังดีกับใคร
หวังดี
เออ
ไม่เคยหวังดีกับใครเลย
เอาใหม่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 
พาดหัวเลย
หายไปหนึ่งค่ะหายไปหนึ่งครับ
หนูเชื่อพี่ๆทุกคนจะไปตัดออกใช่ไหม
จ้า
ไลฟ์สดไปแล้วไง
ไม่ที่สุดไปแล้วอ่ะพี่แอน
ไม่หนูไม่เคยไม่หวัง
ไม่เลยเข้าใจเข้าใจ
เออ
ดีกับใคร ใช่
อันนี้ถูก
ขอบคุณค่ะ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 
ภาษาไทยมาละคำ
คำถามคืออะไรนะคะอีกครั้งหนึ่ง
เราจะไม่ เครียดไม่เกรงกับการตอบ คำถามในเรื่องประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ใช่ไหม
ไม่เครียดค่ะเพราะว่าที่ทุกอย่างที่แอนพูดแอนก็พูดจากใจแอนไม่เคยไม่หวังดีกับใครถ้าใครมีเรื่องอะไรกับแอนแอนก็ขอให้เขามาคุยด้วยแล้วก็จะได้เคลียร์เพราะแอนเป็นคนที่แบบไม่ชอบดราม่ามันทำให้แบบใจมันไม่โอเคแล้วมันจะเครียดแล้ว
เออ
ขอให้ทุกคนไปแบบสบายสบาย
ไปแบบสบายสบาย
ฮะพูดผิดอีกแล้วแบบ
สบายใจ
ไม่ไม่ได้
สบายใจ
ขอให้ทุกคนสบายใจ
ไปแบบ
ขอให้ทุกคนสบายใจ
เออคุณสบายใจเออ
เชียร์โอปอเนาะเชียร์โอปอดีกว่า
เชียร์เออเชียร์กัน่ดีกว่า
ใช ค่ะก็ขอให้เรื่องนี้ ผ่านไปนะคะ
จบขอให้เรื่องนี้จบ
ขอให้มันจบนะคะ ขอให้ทุกคนเชียร์ทุกคนที่ไป
ประกวดเป็นตัวแทนประเทศไทย
แต่ละเวทีประกวดอะไรก็ขอให้ได้ประสบความสำเร็จนะคะ
อ่า
แล้วก็ฝากทุกคน ส่งกำลังใจให้น้องโอปอลด้วยนะคะ ไปประกวด Miss World แล้วก็ขอให้เขาได้ทำให้มงสีฟ้ากลับมาให้คนไทย พูดอะไรก็พูดไม่ถูกสักที ค่ะ ก็ฝากทุกคนส่งกำลังใจให้น้องด้วยค่ะ
เออ แบบนั้นโอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ